เวลา สิบแปดนาฬิกาสามนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี นำสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชา และโลกจุมเตียวดรปึช จันมณีฮุนมาเนต ภริยา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสที่เดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาลโอกาสนี้นางพักพิไลทวีสินภริยานายกรัฐมนตรีร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ปัจจุบันราชอาณาจักรกัมพูชามีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ พระประมุขพระองค์ปัจจุบันคือพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี ซึ่งประเทศไทยและราชอาณาจักรกัมพูชา มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในระดับรัฐบาลและผู้นำรัฐบาลทั้งสองฝ่ายทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ของประเทศไทยได้เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปส่งเยี่ยมประชาชนชาวกัมพูชาหลายครั้งพร้อมพระราชทานโครงการความช่วยเหลือด้านการศึกษาและด้านการสาธารณสุขเพื่อช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวกัมพูชาโดยเฉพาะหมู่บ้านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา